องค์พระเวทเดือดร้อนย้อนท่านมิ่งมงคลครอบหลูตนสาวกะลึงผู้ถูกทรมานเลี้ยง เขาได้แย้งมาเฝ้าขอเอาสร้างประเสริฐสาวเมืองเกิดบ่พร้อมว่าท่านสร้างเจ้ามิ่งเมือง นี่ละเป็นเหตุเบื้องนี้ละเทศพระสันดรนาสะอ่อนโทมานาทั่วสถานแถวที่ พุทธดีทรงเศร้าเงาพระไทยซึมโศกพระนางสดสดให้วอนวายพี่พระองค์ ว่าพี่เอ๋ยให้พี่สงสารนาบุตรตาลูกพระเวทเนธร เหตุหากมีตัวก่อยเพียงหน่อยอะไรนี้ สร้างตัวเดียวเท่านี้ แม่นมีค่ามหาศาลก็ตามแล้ว นะ ยังสิปานสิเนหาลูกหาเฮาได้ ลูกท่านไปก็หวังสวยผู้เขาสวยทุกยากโปรดพิพากเรื่องขอคดีเพ่งแต่งการ นะโทษไล่หนีจากบ้าน แสนอนาถเกินเลยลูกบ่เคยทนถูกอย่าโทษท่านนสันนี พุทธสดีวอนวายพระสนใสบ่ตันตอบสอบบ่สอบประทับนิ่งพระนางยิ่งอ่อนละหอย มีแต่ห่วงโอ้ยโอ้ย บ่จากเหตุแนวใดนางจึงไปประลมอ้อยลูกลุ่นผู้บุญก่อม